วันนี้นะคะหมอมาสาธิตวิธีการดัดลวดนะคะ เพื่อให้ลวดเนี่ยมันมี มุมเอียงเพื่อต้านฟันงุบเวลาดึงฟันนะคะ เนื่องจากเคสของคนไข้ที่หมอกำลังจะทำเนี่ยฟันของคนไข้เนี่ยค่อนข้างตั้งแล้ว เวลาดึงอ่ะหมอกลัวว่ามันจะงุ้มนะคะ ก็จะมีการดัดลวด ลักษณะการดัดลวดก็จะค่อยๆ ใส่องศาเข้าไปที่ลวดด้านหน้านะคะ ค่อยๆใส่แบบนี้ นะคะ ลวดที่มีการดัดแล้วเนี่ยเวลาเราดัดต้านฟันงุ้มเนี่ยลวดเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างตำแหน่งที่ต่ำกว่า bracket ประมาณนี้จำเป็นที่จะต้องออกแรงนะคะ ช่วยกดแล้วก็ดันลวดเข้าไปนะคะ ให้มันเข้าไปในสล็อตของ bracket นะคะ ที่มันยุบตัวเข้ามาเนี่ยมันจะไม่หมุนตัวเข้า เพราะว่ามีองศาเปิดออก เวลาฟันเข้ามันก็จะเข้าตรงๆนะคะ จะทำให้กระดูกตรงเนี้ยมันสามารถยุบตัวลงได้นะคะแล้วก็จะทำให้รูปหน้าของไข้ดูดีขึ้นด้วยนะคะ ลักษณะการใส่ลวดฟันงุ้มก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ